ครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะเกินความอดทนแล้วนะฮะอยากจะให้ทางการไทยโดยพื้นที่ที่รับผิดชอบเนี่ยส่องกล้องเลยถ้าเกิดมันบุกรุกล้ำเข้ามาวางระเบิดไม่ต้องเจรจาแล้วครับยิงใส่ไปเลยหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเพื่อป้องกันการเข้ามาลอบกัดแบบนี้อีกนะครับท่านเรวัตบอกว่าเอาจั่นห้าวไหมดัดแปลงหน่อยเป็นกับดักที่ใช้ดักสัตว์ในป่า
อะไรนะฮะ อ๋อ
เออก็คือไม่ต้องยิงแต่ทำจั่นห้าวให้มันดูปรับปรุงจากของเดิมขึ้นมาเพราะถ้าเกิดมันลักลอบเข้ามาแล้วมันมาติดกับอย่างน้อยก็จะได้จับตัวมันเป็นๆครับ
เมื่อไหร่มันจะ จัดการกับไอ้เขมรระยำนี่ได้สักที นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวก็รู้ว่ามันฝังกับระเบิดอยู่แล้วเนี่ยจะไปเดินลาดตระเวนทำไมมันมีความจำเป็นต้องเดินลาดตระเวนเพื่อรักษา อธิปไตยของเราเพื่อรักษาดินแดนเราเพื่อตรวจสอบว่าทหารเขมรมันจะแอบลักลอบเข้ามาไหม นะครับ ถ้าเข้ามาแอบยิงแม่นเลยครับ ใช้ไรเฟิลจุดสองสอง ซี แซด ก็ได้ใส่ท่อเก็บเสียงหรือจะเป็น เอ็ม สิบหก ก็ได้ใส่ท่อเก็บเสียงเนี่ยเพี้ยเข้าไปเนี่ยเอาให้อยู่เอาให้สุดอยู่ในเขตเราแล้วเราก็ทำการจับกุมตัวแล้วก็รายงานเหตุปะทะมา ไม่งั้นมันไม่เข็ดละครับ เผลอมันก็แอบมาวางเผลอมันก็แอบมาวางเล่นกับคนอย่างนี้มันก็ต้อง เป็นสุภาพบุรุษไม่ได้ละครับไม่งั้นเราก็จะสูญเสียนะ
มันลอบกัดมาเราจะเป็นสุภาพบุรุษใส่เหรอท่านเรวัชกลิ่นเกษรนะครับคุณผู้ชมอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยมันอึดอัดมันเสียใจไม่รู้จะต้องบรรยายอะไรออกมากับพฤติกรรมลอบกัดของพวกทหารกัมพูชาครั้งนี้ทหารไทยเหยียบกับระเบิดเป็นรายที่หกแล้วนะครับแต่
อืม
ใช่ครับ
ว่าทางการไทยไม่ทำอะไรที่มีความชัดเจนสักอย่างนอกจากการประชุม
อืม
ประชุมแล้วก็รอประชุมรอรวบรวมหลักฐานเข้าเวทีประชุมเออคือระดับแนวหน้าเขาเสี่ยงตายกันทุกวันแต่ระดับหัวหน้าระดับที่เป็นผู้บังคับบัญชาไปจนถึงระดับรัฐบาลทำได้แค่ประชุมทำหนังสือร้องเรียนออกเอกสารแต่คนที่ออกไปเสี่ยงตายทุกวันคือบรรดาแนวหน้าบรรดาพี่ๆทหารหน้างานนะครับคุณผู้ชมแล้วความจำเป็นในการลาดตระเวนถามว่าจุดเดิมอ่ะมันก็ต้องลาดตระเวนกันทุกวันอยู่แล้วอ่ะก็ท่านเรวัตบอกไปแล้วว่ามันต้องไปลาดตระเวนดูเพราะจะได้รู้ว่าอีกฝั่งนึงเนี่ย มันไม่รุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยอันนี้เป็นหน้าที่อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าในจุดเดิมอ่ะใช่ไหมที่ลาดตระเวนกันทุกวันน่ะ
ที่หมวดบุ๊กโดน
เออ
เออแต่มันมีระเบิดมาระเบิดตุ้มรอบใหม่แต่กัมพูชามันไม่เคยยอมรับเลยท่านเรวัตแนะนำบอกว่าไทยควรจะตอบโต้บ้างจั่นห้าวนะรู้จักไหมกับดักสัตว์คือถ้าใช้ปืนยิงเนี่ยมันยิงคนไงพี่กิ้งเออแต่ถ้าเกิดใช้จั่นห้าวซึ่งเป็นกับดักที่ใช้ดักสัตว์ก็ดูแล้วกันว่า
ค่ะ
ก็สมน้ำสมเนื้อ
เพราะว่าเวลาที่มีสัตว์ที่มัน
เออ
เอ่อชั้นต่ำในระดับที่ไม่สามารถคิดถึงมนุษยธรรมลักลอบเข้ามาได้
ไอเดียดีไอเดียดี
เออ ไอเดียดีแล้วก็บอกว่ามันมีวิธีการดัดแปลงให้มันดูดีดูทันสมัยดูมีประสิทธิภาพมากกว่าจั่นห้าวทั่วไปก็เอาไปวางๆไว้หน่อยในพื้นที่ของเรานี่แหละไม่ใช่พื้นที่ของเขาเพราะถ้ามันรุกล้ำเข้ามาวางระเบิดเนี่ยจะได้จับมันตัวเป็นๆเอามาเป็นหลักฐานสอบสวนให้เห็นกันไปเลยแต่ทุกวันนี้มันลักลอบเข้ามาวางตอนไหนเราก็ไม่รู้ต่อให้เราไปลาดตระเวนทุกวันน่ะวันนี้ไม่มีระเบิดเอาวันต่อไปมีเฉยเลยแปลว่ามันเข้ามาวางใหม่ครับคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้เนี่ยก็เป็นหลักฐานสำคัญนะฮะหลักฐานสำคัญก็คือนอกเหนือจากไอเศษซากระเบิดที่เจอทหารที่รับบาดเจ็บขาขาดไปเป็นรายที่หกเนี่ย
เออ อื ม
มันสามารถชี้ชัดได้เลยว่าฝั่งเขมรเนี่ยมันลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ของเราแต่เชื่อไหมพอออกข่าวไปเสร็จปุ๊บเนี่ยกลาโหมของกัมพูชาออกมาโพสต์แสดงความเสียใจนะครับ
ฮะ
ประเทศไหนนะ
กัมพูชาออก
ฮะ
เฮ้ย
มาโพสต์แสดงความเสียใจแต่ยืนยันว่าไม่ได้เข้าไปวางระเบิดจ้ะ
เฮ้ยมามัดใหม่
กระทรวงกลาโหมกัมพูชาแถลงนะเสียใจแหละแต่เหมือนตบหัวแล้วรูปหลังอ่ะคุณผู้ชมบอกว่าระเบิดนี้เป็นระเบิดเก่าไม่ใช่ระเบิดของกัมพูชาที่วางใหม่เพราะกัมพูชาเนี่ยปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาแล้วก็ข้อตกลงหยุดยิงที่ได้จากเวทีประชุม
เออ
จี บี ซี ก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเท่ากับเป็นการปฏิเสธฮะ
เลอ
แต่ก็ยอมรับไกลๆอย่างหนึ่งว่าทหารเนี่ยขาขาดเพราะระเบิดจริง
ใช่
อ่า
อันนี้คือส่วนที่เขายอมรับแต่สิ่งที่เขาไม่รับคือเขา
แต่มันบอกมันไม่เกี่ยว
เป็นของเก่าเออไม่ได้เกี่ยว
บอกเขาไม่เกี่ยวแต่ก่อนหน้านี้บอกไม่เกี่ยวอะไรเลยไม่รับอะไรเลย
อืมอ่ะแล้วก็ยังไม่จบนะครับในแถลงการของกลาโหมกัมพูชาเนี่ยยังบอกว่าขอเรียกร้องให้ฝั่งไทยเนี่ยเคารพข้อกำหนดงดเคลื่อนกำลังแล้วก็งดการลาดตระเวนเนื่องจากการประชุม อาร์ บี ซี ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาระหว่างกองทัพภาคสี่กัมพูชากับภาคสองของไทยเนี่ยได้ย้ำถึงการลดความตึงเครียดแล้วก็การรักษาสันติภาพเออเขาก็ต้องการแบบนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติทางการไทยก็หยุดลาดตระเวนได้แล้ว
โอฟาดไทยด้วย
อืม
เออกลายเป็นว่าการลาดตระเวนของเราในแผ่นดินของเราเป็นสิ่งที่เรายังต้องหยุดทำเพราะว่ากลาโหมกัมพูชาบอกว่ามันจะเป็นการละเมิดข้อตกลงจากเวทีประชุม จี บี ซี
อืม
อืม
เป็นอย่างนั้นไปโอ้โหไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยายวิธีคิดของคนระดับผู้นำชาตินี้อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเข้าใจว่า ระดับผู้นำชาตินี้อธิบายไปชาตินี้ชาติหน้ามันก็คงจะไม่เข้าใจหรือเข้าใจแหละแต่มัน
อืม
แต่อยากทำ
ตีมึนไง
แบบนี้
เออมันตีมึน โอ้โห
เจ็บปวดใจเจ็บปวดใจจริงแล้วเอางี้ย้อนไปตอนสงครามห้าวันท่านไม่ต้องนึกภาพก็ได้ฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทราบ
เศร้าใจเออ
ตอนสงครามห้าวันถ้าหากทหารไทยมีเวลาอีกประมาณสักห้าหรือหกชั่วโมงรับรองว่าปราสาทตาควายเรายึดได้เราจะสามารถยึดได้เพราะจริงๆแล้วฝากฝั่งการเมืองไปเอออไปยอมมันนะตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้าทหารบอกว่าขอเวลาอีกนิดเดียวเราจะยึดได้พอยึดได้เราจะไม่มีใครมาลาดตระเวนมาเหยียบระเบิดแบบนี้แน่นอนฮะ
อืม อืม